สวัสดีครับ พบกับเราช่องชอช้างพาเพลินนะครับ วันนี้จะมาเล่นกับน้องแสนรักนะครับ แสนรักก็เดินเข้ามาแล้วนะครับ เอา นี่ครับน้องแสนรักของเราครับ อ้วนครับ อุดมสมบูรณ์ครับ เอามาเลยแสนรักมานี่เร็วมานี่เร็วมามามา เร็วเร็วเร็วมาเร็ว เอา ไปไปไปหาแม่ไปไป ไปนู่นคือแม่ของเขานะครับ พังจิ๋มครับ กับพี่แสนดาวพังจิ๋มกับพังแสนดาวนะครับ เดี๋ยวเราจะพาพังจิ๋มพังแสนดาวพังแสนรักนะครับ ไปเล่นน้ำกันครับวันนี้ครับ พาไปเล่นน้ำบ่อครับผ่อนคลายครับ มาบินมา ครับตอนนี้พังแสนดาวก็นำหน้าแล้วครับน้องแสนรักตามหลัง พังจิ๋มอยู่สุดท้ายครับ นี่นะครับเราจะพาไปเล่นน้ำกันครับ มาเร็วพี่ดามาเร็วมามามาจิ๋ม มาเร็วมามา เร็วเร็วเร็วไปเล่นน้ำเร็วมามามา มาเร็วมามา นี่ครับความน่ารัก ของน้องพังแสนดาวนะครับ กับแสนรัก กับจิ๋มนะครับนู่นแสนรักอยู่ตรงกลางครับแสนรักมานี่เร็ว เร็วเร็วเร็วมาเล่นน้ำเร็ว นี่ครับ พังจิ๋มนะครับ ปาล์มครับอันนี้กำลังหักทางปาล์มอยู่นะครับ พังจิ๋มของเราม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 านี่เลยมามา มาเร็วเล่นน้ำเร็วมา เร็วมาเร็วมาเร็วมามามาเร็วแสนรักมาเร็ว นี่ครับก็ลงมาเรื่อยๆครับใกล้จะถึงบ่อน้ำของเราแล้วนะครับ นี่คือบ่อน้ำของเรานะครับ บ่อน้ำธรรมชาติครับ บ่อน้ำธรรมชาติครับ โอ้ครับเพื่อนต่างสายพันธุ์ของเขาครับก็แช่น้ำอยู่ก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ถึงบ่อน้ำของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ พังแสนรักก็นำหน้าแล้วนะครับลงก่อนเพื่อนเลย ความสุขของพี่ช้างครับวันนี้เราจะพามาปลดปล่อยครับ พาเล่นน้ำครับพังจิ๋มด้วยนะครับ นี่คือพังแสนรักครับ นี่พังแสนดาวพังจิ๋ม โอ้ย โน่นครับกระบือหนีแล้วนะครับทีนี้ ใครอยากจะมาดูพังจิ๋มพังแสนรักพังแสนดาวเล่นน้ำนะครับ มาดูได้นะครับ ช่วงสวนสัตว์เปิดนะครับ เอา นี่นะครับ ความสุขของพี่ช้างครับ ได้เล่นน้ำครับ ไปพี่ดานอนลงเร็วนอนลงเร็ว นี่ครับ โอ้ย นี่นะครับ น้องพังแสนรักพังจิ๋มครับ เล่นน้ำอย่างสนุกเลยนะครับ ตอนนี้ โน่นนะพังแสนรักก็พยุงแม่อยู่เรื่อยนะครับกลัวจมน้ำนะครับ พังแสนดาว ความสุขของพี่ช้างครับ คือความสุขของควานช้างนะครับ นี่นะครับ ให้เขามาได้มาผ่อนคลายมั่งนะครับ เล่นน้ำคลายร้อนครับ ช่วงนี้บรรยากาศร้อนครับ นี่พังจันเพนพังกอบทอง พังเน็ตนะครับ อันนี้พังแสนดาวของเรานะครับ เล่นน้ำพังจิ๋ม พังแสนรักนะครับ เล่นน้ำอย่างสนุกเลยนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ นี่พังจิ๋มก็จะคอยประคองลูกอยู่เรื่อยนะครับ ให้ลูกขึ้นหลังอยู่เรื่อยนะครับ เพื่อไม่ให้น้องแสนรักจมนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เริ่มวิ่งขึ้นจากบ่อแล้วนะครับ นะครับ ยืนอยู่ขอบบ่อแล้วครับน้องพังแสนรักของเรา ยังไม่อยากจะขึ้น นี่นะครับพี่ช้างของเรานะครับ ช้างครอบครัว ครอบครัวใหญ่มากเลยนะครับ อบอุ่นนะครับ นี่ครับ สวนสัตว์เปิดก็มาดูได้นะครับ น้องพังแสนรักครับ น่ารักครับ พี่ช้างของเราก็ได้ขึ้นจากสระน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องพังแสนรักครับ พังจิ๋มนะครับ เอา ผ่อนคลายครับผ่อนคลาย ครับเราก็ได้พาพี่ช้างขึ้นมาพักเรียบร้อยแล้วนะครับ พักที่คอกกักนะครับ ไปพี่จิ๋มเข้าที่เลยไป ไปพี่ดาไป นี่นะครับ คือคอกกักของเรานะครับ นี่ครับเรามีของฝากขึ้นมาด้วยนะครับ ของฝากของเรานะครับ เป็นกล้วยนะครับ กล้วยฉาบนะครับ ให้มาเมื่อกี้นะครับ นี่ครับพังจิ๋มพังแสนรักของเราก็เข้าคอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ความสบายตัวเลยนะครับ วันนี้ครับพังจิ๋ม พังแสนรักพังแสนดาวของเราครับสบายตัว ได้เล่นน้ำนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับช.ช้างพาเพลินครับ ขอบคุณครับ